สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกแพรเซี่ยงไฮ้ชนิดดอกใหญ่ค่ะ แบบนี้นะคะ เธอชื่อคาร์เนชั่นค่ะ เป็นชนิดดอกใหญ่สีเดียวในประเทศไทยนะคะ คือสีบานเย็น บานเย็นชมพูแบบนี้ ดูสิคะขนาดดอก ขนาดดอกคือแบบใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก สวยมากนะคะ เป็นสีใหม่ของบ้านเราเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดอกไม้ดอกใหญ่ๆ สีสดๆนะคะ แพรคาร์เนชั่นนี่เป็นตัวเลือกที่ ที่เหมาะค่ะ เหมาะมากดูสิ ใหญ่มากๆนะคะ สวยมากๆ ออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ชนิดที่กิ่งใหญ่ๆนะคะ กิ่งใหญ่ๆ อวบๆ นี่ มีแบ่งขายนะคะ ตอนนี้มีแบ่งขายอยู่ส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ วิธีปลูกก็แค่ปักกิ่งชำนะคะ เด็ดกิ่งแล้วก็ปักชำเลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักกันเข้ามาที่ ไลน์ก็ได้ค่ะ ไลน์ at yung นะคะ ใส่เครื่องหมาย at sign นะ แล้วใส่ yung นะคะ หรือใครที่ทำไม่เป็นทำไม่ถูกนะคะ โทรกันเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ หรือใส่เบอร์โทรตัวเองไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับ มีแบ่งขายอยู่นะคะ ตอนนี้พอตัดได้แล้วนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยเลย วันนี้ยุ่งลาไปก่อน ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ